รู้ไหมครับว่า Universal Studio ที่เรารู้จักกันในฐานะสวนสนุกระดับโลกเนี่ย จริงๆแล้วมันมีที่มาที่โคตรเท่แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องจริงที่ฟังแล้วแบบ ว้าว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะ สิบ เรื่องจริงสุดน่าทึ่งของ Universal Studio นะครับ เรื่องจริงเรื่องที่หนึ่งนะครับ จากกองถ่ายหนังสู่สวนสนุกระดับโลก ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ Universal Studio เนี่ยเขาไม่ได้เปิดมาเพื่อให้คนเข้ามาเล่นเครื่องเล่นเหมือนในทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าเขาเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาดูเบื้องหลังการถ่ายหนังจริงนะครับ โดยคนที่อยากเข้ามาดูเนี่ยก็จ่ายเงิน ยี่สิบห้า เซนต์นะครับ ในสมัยนั้นแล้วก็จะได้ดูเบื้องหลังการถ่ายนะถ่ายทำหนัง แล้วก็จะมีข้าวกลางวันฟรีให้ด้วยนะครับ ในราคา ยี่สิบห้า เซนต์ เรื่องจริงเรื่องที่สองนะครับ บ้านผีสิงของที่นี่เนี่ยเคยทำให้คนสลบจริงๆนะครับ Halloween Horror Nights ที่ Universal Studio เนี่ยมันไม่ได้หลอกเล่นๆนะครับ แต่ว่าหลอกจนมีคนสลบกลางบ้านผีสิงจริงๆนะครับ บางโซนเนี่ยถึงกับต้องจำกัดอายุให้ผู้เข้าเล่นเนี่ยต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เพราะว่าทีมสร้างเนี่ยคือทีมทำหนังสยองขวัญของจริงนะครับ ทั้งควันแสงเสียงทุกอย่างคือระดับภาพยนตร์ ไม่แปลกที่คนบางคนเนี่ยช็อกแล้วก็หมดสติจริงๆนะครับ เครื่องบินพังกลางหมู่บ้านเป็นของจริงไม่ใช่ prop นะครับ ใน Studio Tour เนี่ยมีฉากเครื่องบินตกที่ดูสมจริงสุดๆ ก็เพราะว่านั่นคือเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ของจริงที่ Universal เนี่ยซื้อจาก Delta แล้วก็แยกชิ้นมาประกอบนะครับ ใช้ถ่ายหนัง War of the World แล้วก็ไม่รื้อออกด้วยนะครับ ปล่อยไว้ให้คนดูแบบนั้นเลยครับ เรื่องจริงเรื่องที่สี่นะครับ ไม้กายสิทธิ์ในโซน Harry Potter เนี่ยใช้เสกของได้จริงนะครับ ใน The Wizarding World of Harry Potter ไม้กายสิทธิ์ที่คุณถือเนี่ยมันสามารถเสกของได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาได้มีการซ่อนกล้องอินฟราเรดไว้ในฉาก เวลาโบกไม้ตามจุดตะเกียงจะสว่าง น้ำจะพุ่งหรือว่าประตูจะระเบิดจะเปิดออกได้จริงๆนะครับ เรื่องจริงเรื่องที่ห้านะครับ Jurassic Park Ride เคยทำคนเปียกจนต้องซื้อเสื้อใหม่นะครับ ตอนเปิด Jurassic Park Ride ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า Universal ใช้น้ำมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านลิตร ตกจากความสูง ยี่สิบหก เมตร ทำให้คนที่เล่นเครื่องเล่นนี้เนี่ยเปียกไปทั้งตัวเลยนะครับ คนเล่นเปียกจนต้องมีร้านขายเสื้อผ้าแห้งอยู่ข้างทาง ซึ่งกลายเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งให้กับ Universal Studio นะครับ Mario Kart ที่นี่คือโลกความจริงบวกกับ เอ อาร์ นะครับ เอามาผสมกันใน Super Nintendo World เนี่ยคุณจะใส่หมวก เอ อาร์ แล้วก็ขับรถแข่ง Mario Kart จริงๆนะครับ มันใช้ทั้งระบบภาพเสมือนการสั่นแสงเสียงกลิ่น คือขับอยู่ในโลกเกมจริงๆ ไม่ใช่แค่ดูจอนะมันเข้าไปอยู่ในเกมเลยจริงๆนะครับ เรื่องจริงเรื่องที่เจ็ดนะครับ ภูเขาไฟระเบิดใน Studio Tour ยังทำงานได้หลังผ่านไปกว่า สามสิบ ปีนะครับ ฉากภูเขาไฟใน Studio Tour สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังระเบิดได้จริงทุก สิบห้า นาทีนะครับ มีทั้งควันไฟน้ำพุ่งแถมไม่เคยพังเลยตลอด สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ของแท้เนี่ยมันอึดขนาดนี้เลยนะครับ โชว์ไฟไหม้ Backdraft ใช้ไฟจริง เจ็ดร้อย องศานะครับ โชว์ Backdraft เนี่ยไม่ใช่ ซี จี แต่ว่าเป็นไฟจริงๆที่ร้อนเกิน เจ็ดร้อย องศานะครับ คนควบคุมคือทีมเอฟเฟกต์จากหนังจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพราะว่าระดับระบบดับเพลิงของเขาเนี่ยมันฉลาดแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ เรื่องจริงอย่างที่ เก้า นะครับ ในปี สองพันแปด Universal เนี่ยเคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้จริงๆเกิดขึ้นนะครับ หนังเนี่ยเสียหายไปมากกว่า สามพันห้าร้อย เรื่องเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่โชว์แต่ว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะครับ ไฟไหม้ครั้งใหญ่เนี่ยทำให้ไฟเนี่ยเผาโกดังฟิล์มเก่ารวมทั้งต้นฉบับเพลงของ Eminem แล้วก็ Nirvana หลังจากนั้น Universal ก็ลงทุนระบบป้องกันไฟกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกนะครับ เรื่องจริงเรื่องที่ สิบ นะครับ Universal เนี่ยขายความฝันได้เป็นหมื่นล้านต่อปีนะครับ สวนสนุก Universal ทุกแห่งเนี่ยรวมรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ขายแค่เครื่องเล่นนะครับ แต่ว่าขายความรู้สึกของการอยู่ในความฝันของตัวเอง คุณอยากจะเป็นพ่อมดไหม อยากจะเจอไดโนเสาร์ไหม หรือว่าอยากแข่งรถใน Mario Mario Kart ไหมเนี่ย Universal ก็จะเป็นคนทำให้ฝันนั้นเนี่ยกลายเป็นจริงนะครับ ใครที่คิดว่าสวนสนุกเนี่ยเป็นแค่ของเล่นนะครับ Universal Studio คือหลักฐานว่าถ้าคุณผสมผสานระหว่างความฝันเทคโนโลยีแล้วก็ศิลปะเข้าด้วยกันเนี่ยคุณก็จะได้โลกอีกใบที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ทำรายได้ได้เป็นหมื่นล้านต่อปีเลยนะครับ ถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดติดตาม NerdGeek ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไป แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ